ไม่ทันได้กลัวหรือเมาเครื่องหรอกเว้ย พอเขาไปนั่งในเครื่องก่อนที่เขาจะสตาร์ทเครื่องนะกูขอให้ purser ที่เป็นรุ่นน้องมึงกินยาซะก่อน ยาแก้เมาเหรอวะฮะ ไอ้จิ๋วถามเฮ้ยเผ็ดเผ็ดยาดองเว้ย เฮ้ยยาดองอะไรฮะ ไอ้โตถามบ้าง อ่ะโถไอ้งั่งก็เหล้าไง ก็กูขอเขาซัดเหล้าเพื่อที่จะได้เมาเหล้าซะก่อน จะได้ไม่ต้องกลัวมันน่ะ แล้วเป็นไง ตรงนี้ผมถามเพราะถ้าเครื่องยังไม่ติด เครื่องยังไม่ถูกถอยตัวออกพวกสจ๊วตก็ยังตัดตราประทับและเสิร์ฟเหล้าไม่ได้ กรณีนี้ผมว่าลูกน้องของผมเนี่ยเขาคงรอระหว่างเครื่องแท็กซี่เข้ารันเวย์ จึงยกมาให้มันเป็นพิเศษ มึงไม่ต้องห่วงนะไอ้แรง รุ่นน้องมึงเขาเข้าใจอ่ะ เฮ้ยกูเข้าไปซัดในครัวที่ปิดม่านไม่มีใครเห็นกูซัดวิสกี้เพียวๆสักครึ่งแก้ว